รอบวันทันข่าวกับสำนักข่าว INN วันนี้กับดิฉันค่ะจันทนิพา ณ บางช้าง คุณผู้ชมคะล่าสุดสภาผู้บริโภคค่ะได้มีการชงให้รัฐนะคะเร่งเยียวยาแก้ปัญหาถนนทรุดค่ะแล้วก็ขอให้เยียวยาประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบพร้อมกับเสนอนะคะให้มีการเปิดเผยฐานข้อมูลด้านความปลอดภัยของโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ด้วยค่ะ เหตุการณ์ถนนทรุดตัวครั้งใหญ่ที่บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลถนนสามเสนเขตดุสิตเมื่อช่วงเช้าวันที่ 24 กันยายน 2568 กลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สร้างผลกระทบต่อคนจำนวนมากค่ะไม่เพียงแต่ทำให้พื้นถนนพังเสียหายการจราจรถูกปิดกั้นจนรถติดหนักแต่ยังทำให้โรงพยาบาลเนี่ยต้องหยุดให้บริการผู้ป่วยนอกและอพยพผู้ป่วยกว่า 3,000 ชีวิตออกจากอาคารใกล้จุดทรุดตัวค่ะเพื่อความปลอดภัยโดยสาเหตุสำคัญของการทรุดตัวในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับงานก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินค่ะซึ่งคุณพรพรหมรองหัวหน้าฝ่ายนโยบายและนวัตกรรมสภาผู้บริโภคได้กล่าวค่ะว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เพียงแต่เป็นอุบัติเหตุจากการก่อสร้างแต่คือเรื่องสิทธิ์ของประชาชนที่ควรได้รับการคุ้มครองซึ่งหากประชาชนได้รับบาดเจ็บสูญเสียชีวิตหรือทรัพย์สินเสียหายจากเหตุการณ์เช่นนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบชดเชยและเยียวยาอย่างเป็นธรรมรวมทั้งควรมีการกำหนดบทลงโทษหรือมาตรการทางแพ่งแก่ผู้รับเหมาหรือหน่วยงานที่ละเลยหน้าที่จนก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นค่ะและขณะเดียวกันค่ะเหตุการณ์นี้ได้ก่อให้เกิดคำถามสำคัญว่าในโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ามาตรฐานป้องกันการเคลื่อนตัวของดินถูกกำหนดไว้อย่างไรมีมาตรฐานตรวจสอบที่ชัดเจนหรือไม่และหากมีการพบข้อบกพร่องมีแนวทางแก้ไขปัญหานี้อย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกค่ะเพราะที่ผ่านมาไม่เพียงแต่มีกรณีถนนทรุดตัวนะคะแต่ยังมีเหตุการณ์ที่คนงานเนี่ยตกลงไปในหลุมก่อสร้างรถไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นถึงช่องโหว่ด้านความปลอดภัยในการดำเนินการโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ของภาครัฐค่ะซึ่งประชาชนมีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้ข้อมูลนี้อย่างโปร่งใสดังนั้นสภาผู้บริโภคจึงขอเรียกร้องให้รัฐเปิดเผยข้อมูลที่ประชาชนควรได้รับดังนี้ค่ะ 1. มาตรฐานการก่อสร้างโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องชี้แจงว่ามีการกำหนดมาตรฐานด้านวิศวกรรมความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมอย่างไรรวมไปถึงการระบุหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบและบังคับใช้มาตรฐานเหล่านี้อย่างชัดเจน 2. มาตรการการป้องกันดินเคลื่อนและการทรุดตัวของพื้นผิวโดยต้องมีการอธิบายอย่างชัดเจนว่ามีมาตรการใดในการป้องกันดินไหลการทรุดตัวและการเกิดช่องว่างใต้ดินและจะต้องมีการเปิดเผยวิธีการตรวจสอบความแข็งแรงของโครงสร้างทั้งก่อนและระหว่างหรือว่าหลังการก่อสร้างรวมถึงกลไกการแก้ไขเมื่อพบความผิดปกติค่ะซึ่งประเด็นนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากที่ผ่านมา เคยมีทั้งเหตุการณ์ที่ถนนทรุดและกรณีที่คนตกลงไปนะคะอย่างที่บอกไปข้างต้นซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างในการป้องกันค่ะและ 3 ผลการตรวจสอบและการติดตามความปลอดภัยต้องมีการเผยแพร่รายงานการตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอให้ประชาชนหรือองค์กรผู้บริโภคสามารถเข้าถึงรายงานได้ในทุกรูปแบบที่เข้าใจง่ายเพื่อประชาชนจะได้รับทราบข้อมูลอย่างทันท่วงทีและเพื่อให้ผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ก่อสร้างเนี่ยมั่นใจได้ว่าจะไม่ถูกละเลยจากผลกระทบค่ะเช่นเสียงดังฝุ่นละอองการสั่นสะเทือนรวมไปถึงความเสี่ยงต่ออาคารบ้านเรือนโดยรอบด้วย มาต่อที่เรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชมกรรมาธิการการปกครองนะคะได้มีการแฉหลักฐานค่ะส่วยสัญชาติ 4-5 เคสจี้กรมการปกครองนะคะขอให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น นายกรวีปริศนานันทกุลสสพรรคภูมิใจไทยในฐานะประธานกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการตรวจสอบปัญหาส่วยสัญชาติหลังมีประชาชนร้องเรียนค่ะว่าถูกเจ้าที่บางกลุ่มเรียกรับผลประโยชน์แลกกับการอำนวยความสะดวกในการขอสัญชาติไทยซึ่งคุณกรวีระบุว่าวันนี้กรรมาธิการได้เชิญอธิบดีกรมการปกครองพร้อมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายและนายอำเภอที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีการร้องเรียนชัดเจนว่ามีเจ้าที่เรียกรับเงินโดยมีหลักฐานเป็นข้อความแชทและสลิปการโอนเงินเช่นเรียกรับ 30,000 บาทมัดจำ 10,000 บาทแต่บางรายโอนเพียง 8,000 บาทและถูกเร่งให้หามาเพิ่มอีก 2,000 บาทค่ะซึ่งทางคณะกรรมาธิการย้ำว่ากรณีดังกล่าวอาจเชื่อมโยงถึงเจ้าที่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านปลัดอำเภอหรือแม้แต่นายอำเภอเองปัจจุบันมีผู้ร้องเรียนแล้ว 4-5 กรณีครอบคลุมทั้งหมด 3-4 อำเภอในพื้นที่ภาคเหนือและขณะเดียวกันกรมการปกครองก็ได้เริ่มส่งทีมนะคะลงพื้นที่เพื่อสืบหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วและกล่าวว่าปัญหานี้ไม่เพียงแต่ทำให้ประชาชนเสียสิทธิตามกฎหมายแต่ยังสะท้อนถึงช่องโหว่ของระบบราชการหากรัฐบาลโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีซึ่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่เร่งแก้ไขอย่างจริงจังจะยิ่งบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนพร้อมกับย้ำว่าใครที่ทำผิดต้องถูกลงโทษอย่างเด็ดขาดค่ะเป็นกรณีตัวอย่างไม่ให้ข้าราชการใช้ตำแหน่งหากินกับประชาชนอีกต่อไปทั้งนี้ทางกรรมาธิการจะผลักดันข้อเสนอเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีกเช่นจะมีการเพิ่มเติมเจ้าที่รองรับภาระงานการเปิดช่องทางร้องเรียนที่ปลอดภัยและสร้างระบบตรวจสอบที่โปร่งใสเพื่อให้สิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนไม่ถูกละเมิดค่ะ มาปิดกันที่ข่าวนี้กันค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่สลดใจและก็เศร้าใจอย่างมากนะคะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะล่าสุดค่ะพบตัวน้องเก๋แล้วนะคะที่หายไป 12 ปีหลังจากที่ไปทำงานที่แหลมฉบังค่ะทางมูลนิธิกระจกเงาได้มีการนำ DNA ของคุณแม่ไปเทียบเคียงแล้ว จากกรณีมูลนิธิกระจกเงาค่ะประกาศตามหาน้องเก๋หรือว่านางสาวภาวินีกอสายธงอายุ 23 ปีที่หายตัวไปอย่างลึกลับนะคะหลังเรียนจบได้เดินทางไปหางานทำที่โรงเรียนย่านแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีจากนั้นก็มีการขาดการติดต่อกับครอบครัวไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2556 หรือเมื่อ 12 ปีที่แล้วค่ะซึ่งหลังจากที่น้องเก๋ขาดการติดต่อจากนายวิโรจน์นะคะหรือว่าคุณพ่อไปเนี่ยคุณพ่อก็ได้ลงไปตามหาที่ห้องเช่าที่แหลมฉบังชลบุรีซึ่งพบเสื้อผ้าข้าวของและก็เอกสารสำคัญอยู่ในห้องเช่าตามปกติค่ะจึงได้มีการไปตามหาเบาะแสแล้วก็ติดตามไปยังชายที่มาติดพันโดยคนแรกเป็นชายที่เพิ่งพูดคุยกันรู้จักกันที่โรงงานในจังหวัดชลบุรีส่วนอีกคนเป็นคนที่คบหากันมานานหลายปีค่ะพักอาศัยอยู่แถวลาดกระบังกรุงเทพมหานครซึ่งทั้งสองคนปฏิเสธว่าไม่รู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปเบาะแสสุดท้ายที่มีคือเพื่อนที่เรียนในมัธยมเดียวกันให้ข้อมูลว่าวันที่เก๋น่าจะขาดการติดต่อไปได้โทรมาขอให้ช่วยขี่มอเตอร์ไซค์จากที่พักไปส่งที่ริมถนนใกล้มอเตอร์เวย์ค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามูลนิธิกระจกเงาได้ประกาศตามหามาโดยตลอดแต่ก็ไม่มีเบาะแสเพิ่มเติมซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเกิดเหตุร้ายถึงแก่ชีวิตจึงได้มีการลงพื้นที่ไปค้นหาข้อมูลศพนิรนามในจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราระยองจันทบุรีและตราดจนได้ข้อมูลของศพนิรนามเพศหญิงที่พบภายในปี 2556 จำนวนทั้งหมด 15 รายจึงได้ประสานนะคะตรวจเทียบ DNA กับมารดาแต่ผล DNA ไม่ตรงค่ะจนกระทั่งในปี 2568 มูลนิธิกระจกเงาได้ประสานเก็บ DNA ของแม่น้องเก๋อีกครั้งนะคะส่งตรวจเทียบที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจผลปรากฏว่า DNA ค่ะมีความสัมพันธ์ทางสายโลหิตกับมารดาและบุตรกับโครงกระดูกศพนิรนามที่ถูกพบบริเวณกลางทุ่งนาป่าปือถนนขุมทองลำต้อยติ่งเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตและอยู่ตรงนี้มานานเพราะเหลือแต่กระดูกความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้ 24 กันยายน 2568 ที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครมูลนิธิกระจกเงาได้พาคุณพ่อแล้วก็ญาติเกือบ 10 คนนะคะจากตำบลปักเคียงอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มาเชิญธูปเชิญเทียนค่ะพาน้องเก๋เนี่ยกลับไปที่บ้านนะคะและได้มีการกล่าวค่ะว่า 12 ปีที่ผ่านมาตนเองและครอบครัวพยายามติดต่อหาน้องเก๋มาโดยตลอดแต่ไม่มีเบาะแสเป็น 12 ปีที่ทุกข์ใจและแสนสาหัสวันนี้เสียใจที่ลูกสาวต้องจบชีวิตลงแบบนี้แต่อย่างน้อยก็ดีใจอยู่บ้างที่ได้เจอลูกและพาลูกกลับบ้านดีกว่าไม่รู้อะไรเลยว่าเขาเป็นตายร้ายดีอย่างไรค่ะซึ่งมีประโยคนึงที่คุณพ่อได้พูดออกมานะคะว่าขอให้เก๋กลับบ้านเราพ่อมารับแล้วซึ่งตนไม่เชื่อว่าลูกสาวจะมาเสียชีวิตด้วยตัวเองค่ะขอฝากความหวังไว้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยติดตามคนร้ายมารับโทษเขาลอยนวลไป 12 ปีอยากให้น้องเก๋และครอบครัวได้รับความยุติธรรมบ้างค่ะทั้งนี้จากผลชันสูตรไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้นะคะในวันพฤหัสบดี 25 กันยายน 2518 ทางมูลนิธิค่ะจะพาครอบครัวเดินทางไปรับศพไปรับร่างนะคะที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำกลับไปฌาปนกิจที่บ้านเกิดในอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไปค่ะต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่น่าสลดใจอย่างมากนะคะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ